โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เป็นเกมประเภท IDLE RPG ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวในส่วนตัวของนักธนูนักล่าเงานั่นเองนะเป็นตัวที่สาย critical เนี่ยแรงที่สุดในเกมแล้วเราจะเน้นเป็น critical damage เป็นหลักเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าไอเทมของตัวนักล่าเงาเนี่ยจะเยอะกว่าตัวของอ่านักรบเทพสงครามแล้วก็นักธนู เทพที่เป็นหน้าไม้ถูกไหมครับตัวเนี้ยคือ damage เยอะกว่าของเยอะกว่าแต่โดยรวมการตีบอสเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าสู้นักธนูเทพที่เป็นหน้าไม้ไม่ได้หลักๆเนี่ยตัวละครของเขาเนี่ย skill แรกเนี่ยจะเป็นบวก combo สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยบวกพลังโจมตีอ่าเอ้ยบวกความเร็วโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเพิกเฉยต่อหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็มันจะแตกต่างกันจาก skill ที่สามเนี่ยจากถ้าเป็นนัก ธนูเทพเนี่ยจะเป็นบวก damage combo ใช่ไหมอันนี้เป็นเพิ่ม damage critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้นะครับมีโอกาสโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตปัจจุบันของอีกฝ่ายถ้าเป็นนักธนูเทพเนี่ยจะบวก combo อีกสองนัดใช่ไหมจากตอนแรกยิงหนึ่งนัดเนี่ยติด combo ก็จะยิงอีกหนึ่งนัดกลายเป็นว่าติด combo ออกสองนัดนั่นเองใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้นะครับเมื่อโจมตีติด critical จะเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานหนึ่งวินาทีนะครับแล้วเมื่อ awake นะเมื่อเรา awake ตอนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะทำให้ skill ที่สี่เนี่ยโจมตีเนี่ยยังไงก็โดน damage ของอีกฝ่ายเนี่ยตามเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยพูดง่ายๆคืออีกฝ่ายเลือดหนึ่งล้านเรายิงไปเนี่ยนะครับเลือดจะลด หมื่น เพียวๆแต่ว่ามันจะนับตามพลังชีวิตปัจจุบันของเป้าหมายถ้าพลังชีวิตของเป้าหมายยิ่งลดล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 ง damage ที่เราสร้างได้จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยจะลดลงตามมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลักๆที่ตัวเนี้ยสร้าง damage ได้แรงไม่เท่านักธนูเทพเนี่ยนะครับหรือว่าหน้าไม้เนี่ยเพราะว่าตอน awake แล้วเนี่ยนะครับหรือยังไม่ awake ก็ตามนะถ้ายังไม่ awake เนี่ยเราจะยิงสองนัด ถ้าเราอ่าเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะยิงอีกสองนัดอยู่แล้วใช่ไหมถ้าติด combo เนี่ยจะยิงเพิ่มอีกสองนัดกลายเป็นว่าถ้าเรายิงสองนัดติด combo ทั้งสองนัดเลยมันจะยิงเพิ่มอีกสี่นัดรวมกันเป็นหกนัดถูกไหมแต่ถ้าเรา awake ครับ awake เนี่ยยิงปกติสองนัดอยู่แล้วใช่ไหม awake จะยิงให้เราเนี่ยตอนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสามนัดกลายเป็นว่าถ้าเราติด combo ทั้งสองนัดแรกที่ยิงไปมันจะยิงเพิ่มอีกหกนัดรวมกันเป็นสิบนัดเพราะฉะนั้นเนี่ยการยิงทีละสิบนัดเนี่ยนะครับมันดีกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตเป้าหมายอยู่แล้วเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยบางทีเอาไปตีบอสเอาไปตีนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็มีหลอดเลือดของมันเองใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดน่ะน้อยมากเพราะว่าบางทียิงติด cri ทีอะดอกละหมื่นล้าน แปดพันล้าน หกหมื่นล้านอย่างเงี้ยมันลดทีแบบพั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 บเพราะฉะนั้นเนี่ยสาย cri damage เนี่ยมันก็เลยแรงกว่าแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมลอง test ดูแล้วนะต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ย damage แรงจริงแต่พอไปเล่นน่ะจริงๆอ่ะ damage ตีบอสอ่ะมันน้อยกว่าตัวของนักธนูเทพด้วยซ้ำหรือว่าหน้าไม้นะครับหลักๆปัจจุบันเนี่ยของไอเทมสวมใส่ยังเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับคุณสมบัติติด cri เนี่ยคือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โจมตี combo คือ ห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็ crit damage เนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตัวคูณ damage combo เนี่ย สองพันห้าร้อย นะ ตอนนั้นยังแค่พันกว่าๆอยู่เลยใช่ไหมคราวนี้คือตัวคูณ combo คือไป สองพัน แล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะนะเห็นไหมตอนนี้อัพไปเลเวลสิบแล้วก็คือ damage combo เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อัพตัวนี้มาด้วยก็คืออ่า damage อ่าตัวของ critical เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวนี้นะครับ damage ทั่วไปเพิ่มเป็น สามพันเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ย damage ค่อนข้างเยอะของค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็พวกอาวุธเทพเนี่ยก็อัพมาเป็นประมาณสอง สองหมื่น แล้วนั่นเองเนาะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันเพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้ครับเทคโนโลยีเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยผมอัพตัวนี้มาเนี่ย damage เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ สองพันสี่ร้อย แล้วอ่าแล้วก็ผมจะอัพอีกเนี่ยเห็นไหมอ่ามันก็จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอีกค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะแล้วก็รูปปั้นรูปปั้นเนี่ยนะครับเป็น damage combo rank S อ่า damage combo rank เอส เอส ใช่ไหมอ่าแล้วก็เป็น damage critical แล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดแล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดอันนี้คือยัง reset ได้ดีไม่พอนะอ่ามันต้องเป็นพวก damage combo แล้วก็ damage crit นะครับเนาะล่ะหลักๆเลยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยของเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าเยอะกว่าค่อนข้างพอสมควรเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนผมรีวิวนักธนูเทพที่เป็นหน้าไม้แล้วก็อ่าตัวของนักรบเทพสงครามเนี่ยพลังผมยังประมาณสิบล้าน อ่าสิบเอ็ดล้านใช่ไหมประมาณสิบเอ็ดล้านหรือไม่ก็สิบล้านกว่าๆนี่แหละใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยสิบสามล้านสามแสนแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตีบอสเลยหลักๆเนี่ยตีบอสปกติจำได้ว่านักธนูเทพตอนค่าพลังประมาณสิบล้านเนี่ยทำ damage ได้ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดหลอดเลือดนะหรือว่าเจ็ดสิบเอ็ดเลเวลแต่ว่าปัจจุบันน่ะ ทำได้เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดแค่ครั้งเดียว อ่านอกนั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณเลเวลหกสิบเก้าเพราะว่าโดนบอสตีตายก่อนประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย damage มันเนี่ย เร่งได้เร็วไม่เท่าอ่ะเพราะว่าตัวนักธนูล่าเงาอ่ะปัจจัยถ้าจะเก่งจริงๆนะผมว่าความเร็วโจมตีเป็นหลักความเร็วโจมตีกับถ้าเรายิ่งแบบติดแบบว่าอ่าแบบว่าพวก combo หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างโอเคอยู่อ่ะอันเนี้ยเจ็ดสิบเอ็ดหลอดแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะว่า damage เนี่ยสุดท้ายอ่ะขนาดของเยอะกว่าเยอะมากๆอ่ะนะครับวันนี้ผมลืมไปนะผมทำคลิปเมื่อวันที่หนึ่งเมษาอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยของเยอะขนาดเนี้ยยังทำ damage ได้เท่าๆกันกับตอนที่นักธนูอ่าเทพอ่ะหน้าไม้อ่ะ พลังประมาณสิบล้านอ่ะอันนี้คือสิบสามล้านแล้วนะเออนะครับยังเจ็ดสิบเอ็ดเท่าเดิมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูตีบอสตัวอื่นๆนะนะครับก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนั่นแหละแต่อย่างที่บอกคือตัวของนักธนูเทพอ่ะมันติด combo ทีมันยิงทีละหกเจ็ดนัดอย่างเงี้ยถูกไหมเออถ้ายังไม่ awake เนี่ยยิงทีละหกนัดถ้า awake แล้วยิงทีละสิบนัดถ้ามันติด combo สองนัดใช่ไหมแล้วตัวพวกนั้นอ่ะมันไม่ต้องมานั่งลุ้นอะไรเลยเพราะว่ายิงยังไงมันก็ติด crit ไงเพราะว่ามันยิงทีละหกนัดกับสิบนัดใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูโดยรวมแล้วอ่ะผมมองว่า ถ้ายังทำของไม่สุดมากพอนะตัวนักธนูล่าเงาเนี่ย ผมว่าอย่าเพิ่งเล่นดีกว่า ไปทำนักธนูเทพดีกว่า เห็นไหมครับเนี่ยไปทำนักธนูเทพดีกว่า เพราะว่านักธนูเทพเนี่ยมันตีมอนมันเคลียร์ด่านมันตีบอสง่าย แต่ว่านักธนูล่าเงาเนี่ยมันเก่ง พี วี พี เพราะมันยิงไม่ค่อยรัว แล้วไอตัวนักรบอ่ะมัน counter attack สวนคืนมาไม่ได้ แล้วเรายิงแรงตามเลือด เพราะฉะนั้นมันจะเก่งใน พี วี พี มากๆนะครับ ถ้าจะพูดเลยเนี่ยไอ พี วี พี เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเก่งนะ ถ้าจะให้ผมพูดอ่ะไอตัวนักธนูล่าอ่านักล่าเงาเนี่ย แต่ข้อเสียคือถ้าไปเจอตัวอมตะเนี่ยอันนี้หยาบหน่อยเออไปเจอตัวอมตะเนี่ยหยาบหน่อยเนี่ยเห็นไหมยิงทีละศูนย์ยิงทีละศูนย์อย่างเงี้ยนะครับแต่สังเกตเห็นไหมเนี่ยถ้าอีกฝ่ายยิ่งเลือดเยอะเนี่ยเรายิ่งตีแรงตอนแรกเรายิงเขาเข้าศูนย์มาเลยเนี่ยแต่พอเราสวนคืนเนี่ย damage ก็แรงเหมือนกันนะครับอันนี้คือผมให้สุ่มนะจะได้แบบเจอคนที่พลังเยอะพลังน้อยกว่าก็ว่ากันไป คือผมขี้เกียจเล่นเองแหละเห็นไหมเนี่ยตายไปเลยครับเนี่ยบางทีก็คือยิงสวนแบบตายไปเลยติด cri แรงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ย พี วี พี เนี่ยถ้าเราไปเจอแบบอ่าคนที่พลังเข้ากันหรือว่าสูสีเนี่ยไอตัวนักธนูล่าเงาเนี่ยเห็นไหมมันยิงติด cri ทีโอ้โหดอกละสี่หมื่นล้านอย่างเงี้ยคือหายไปเลยนะเนี่ยยิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยนะครับหายไปเลย ยกเว้นเจอคนที่มี skill อมตะกับแยกล่างอย่างเงี้ยอันนี้คือหยาบหน่อยเพราะว่าปัจจุบันผมยังไม่มีอมตะอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูการเซตสัตว์นะครับแล้วก็การเซตอ่าตัวของแบบว่าไอตัว skill แล้วกันนะปัจจุบันผมก็ยังของแบบไม่ได้สุดนะต้องบอกก่อนนะครับของปัจจุบันอ่ะถ้าไปเจอคนที่แบบตึงกว่าอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะ ก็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 ไม่ได้แย่นะครับก็ก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าโอ้โหสัตว์เขาแบบระดับที่สูงกว่าผมระดับนึงแล้วอ่ะค่าพลังมันก็เยอะกว่าเยอะนะครับอ่ะแล้วก็สัตว์เลี้ยงอ่ะอย่างที่บอกมันต้องพึ่งความเร็วโจมตีผมก็เลยใส่เป็นสัตว์ตัวนี้ ก็คือเพิ่มความเร็วโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็ลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องใส่นะครับแล้วก็อันนี้บวก damage ทั่วไป แล้วก็โจมตีทุกๆสามครั้งเบิกบวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มังกรโอกาสติด cri สิบเปอร์เซ็นต์ต้องใส่ ถ้าเป็นไปได้อ่ะผมก็อยากไปใส่ตัวของไอ้นี่นะ ไอตัวมังกรนะครับอ่ามังกรก็อยากใส่แล้วก็ไปใส่ไอตัวนี้ก็จะเพิ่ม damage ของเราแรงขึ้นด้วยอ่าแล้วก็เพิ่มตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะปัจจุบันดวงผมค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็ skill นะ skill อ่ะผมจะเลือกใส่เป็นตัวนี้เลยบวกบวกความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายปลดอาวุธสาม สามวินาทีก็คือตีไม่ได้สามวิเลย แล้วก็ใส่เป็น barrier นะครับแล้วก็อีกสอง skill ที่ผมอยากใส่คืออมตะนะอมตะสามวิแล้วก็แยกล่างนะครับมันจะทำให้เราอ่ะยืนได้นานแล้วก็โจมตีรัวๆใส่อีกฝ่าย ซึ่งอย่างที่บอกครับ ร่างแยกของเราอ่ะโจมตีแรงกว่าเราสองเท่านะเออนะมันโจมตี combo ได้เหมือนเราด้วยเหมือนกับสายนักรบอ่ะเขาเอาร่างแยกมาอีกฝ่ายโจมตีเนี่ยร่างแยกแม่งเขาได้แท็กสวนคืนด้วยอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยของเนี่ยผมมองว่าผมอัพมาเยอะกว่าสายนักรบแล้วก็สายนักธนูหน้าไม้หรือว่านักธนูเทพเยอะแล้วอ่ะแต่ว่า damage ตีบอสมันก็ยังสูสีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบอกกับ พี วี พี อ่ะแต่ว่าลงด่านเนี่ยผมเชียร์นักธนูเทพหรือว่าหน้าไม้ไปเลยอันนี้คือรีวิวตามข้อเท็จจริงเลยนั่นเองนะคือขนาดของเยอะขนาดเนี้ยก็ยังแบบรู้สึกว่าตีบอสผ่านด่านสู้หน้าไม้ไม่ได้แนะนำว่าถ้าใครจะเล่นผ่านด่านหรือว่าฟาร์มของอ่ะไปหน้าไม้ดีกว่าอันนี้พูดตามตรงเลยนะครับอันนี้คือเอามา damage เวอร์ damage แรงๆก็จริงอ่ะแต่มันยิงทีละสองนัดนะอย่าลืมมันติด combo หนึ่งครั้งมันยิงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนัดถูกไหม เออมันติด cri แรงก็จริงแต่ถ้าเป็นหน้าไม้อ่ะมันยิงติด cri หนึ่งครั้งใช่ไหมไอ้มันมันยิง combo หนึ่งครั้งมันยิงเพิ่มขึ้นอีกสองนัดแล้วเลเวลหนึ่งร้อยอ่ะมันยิงธรรมดาสองนัดไงแล้วถ้ามัน combo ทั้งสองนัดเลยอ่ะมันจะยิง combo อีกอย่างละสี่นัดกลายเป็นหกนัดนะถ้า awake เลเวลตอนหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันยิงทีนึงออกทีละสิบนัดอ่ะคิดดูดิสิบนัดกับสองนัดอ่ะมันคนละเรื่องนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เอาสายฟาร์มของสายตีอีเวนต์เนี่ยก็ไปนักธนูหน้าไม้ดีกว่าหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เลยนะครับเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าอ่าปัจจุบัน YouTube โดนแบนนะครับเจ็ดวันน่าจะลงคลิปได้วันที่สี่เมษายนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยจัดทำมาก่อนแล้วกันเนาะในอนาคตเนี่ยอาจจะตัวเก่งกว่านี้หรือว่าอ่อนกว่านี้ก็น่าจะแบบว่าเดี๋ยวต้องไปรอดูอีกทีแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยกับกะว่าจะเอาไปทำของหรือว่าไอเทมเนี่ย เซตสายนักเวทแล้วค่อยไปรีวิวนักเวทมารแล้วก็นักเวทแสงอีกทีหนึ่งนะครับอะไรประมาณนี้แล้วกันหลักๆจะประมาณนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ